同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกันกับเฉินเหล่าซือ ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเริ่มบทเรียนที่1ตี้อีเคอร์我出生在泰国ฉันเกิดที่ประเทศไทย ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนบทใหม่กันนะคะ เราจะต้องมาทบทวนเชิงหมู่และยื่นหมู่กันก่อนค่ะ ไปกันค่ะ
第一课我出生在泰国ฉันเกิดที่ประเทศไทย เชิงหมู่พยัญชนะ ทุกคนมาอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ซือ ยือ อี อู ทุกคนอ่านออกเสียงได้ไหมคะ เรามาอ่านตัวต่อไปกันค่ะ ก็คือยื่นหมู่สระ ทุกคนอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ อา โอ เอ อี อู วี ไอ เอา อัน อัง โอ อง เอย เอิน เอิง เออ อิว เอีย เอีย อิน อิง อุย อัว อัว อุน เย วิน ค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนคำศัพท์ของคาบที่แล้วกันนะคะ 日本日本ญี่ปุ่น 加拿大加拿大แคนาดา 英国英国อังกฤษ 澳大利亚澳大利亚ออสเตรเลีย 泰国泰国ไทย 中国中国จีน 美国美国สหรัฐอเมริกา 法国法国ฝรั่งเศส 韩国韩国เกาหลี สำหรับการทบทวนนักเรียนทุกคนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเชิงสือคำศัพท์ของบทที่1อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ女孩女孩เด็กผู้หญิง男孩男孩เด็กผู้ชาย同学同学เพื่อนร่วมชั้น出生出生เกิด汉语汉语ภาษาจีน北京北京ปักกิ่ง哪国哪国ประเทศไหน เราจะมาอ่านออกเสียงช้าๆพร้อมกันอีกครั้งนะคะ女孩女孩เด็กผู้หญิง男孩男孩เด็กผู้ชาย同学同学เพื่อนร่วมชั้น出生出生เกิด汉语汉语ภาษาจีน北京北京ปักกิ่ง哪国哪国ประเทศไหน นักเรียนทุกคนพอจะจำได้บ้างไหมคะ เรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ女孩เด็กผู้หญิง男孩เด็กผู้ชาย同学เพื่อนร่วมชั้น出生เกิด汉语ภาษาจีน北京ปักกิ่ง哪国ประเทศไหน ต่อมาก็จะเป็นตุ้ยว่าบทสนทนาของบทที่1นะคะ你叫什么名字？你叫什么名字？你แปลว่าคุณเจ้าแปลว่าชื่อเฉินเมอแปลว่าอะไร名字แปลว่าชื่อ ประโยคนี้ก็แปลว่าคุณชื่ออะไร你叫什么名字？我叫安娜，你呢？我叫安娜，你呢？我แปลว่าฉันเจ้าแปลว่าชื่ออันนาก็คือชื่อคนชื่อว่าอันนาหนีแปลว่าคุณ ส่วนเนก็แปลว่าล่ะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันชื่ออันนา แล้วเธอล่ะ 我叫菲菲，你是哪国人？我叫菲菲，你是哪国人？我แปลว่าฉัน เจียวแปลว่าชื่อ เฟยเฟยคือชื่อคน ชื่อว่าเฟยเฟย หนี่แปลว่าคุณ ชื่อแปลว่าเป็นคือ หน่าแปลว่าประเทศไหน กัวเหรินแปลว่าประเทศ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันชื่อเฟยเฟย คุณเป็นคนประเทศไหน我是泰国人我是泰国人我แปลว่าฉัน ชื่อแปลว่าเป็นคือ泰国人แปลว่าอะไรคะ泰国人ก็คือ คนไทย ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันเป็นคนไทย เรามาลองพูดบทสนทนากันอีกสักรอบนึงนะคะ你叫什么名字？你叫什么名字？我叫安娜，你呢？我叫安娜，你呢？我叫菲菲，你是哪国人？我叫菲菲，你是哪国人？我是泰国人，我是泰国人。เราจะมาพูดกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ你叫什么名字？我叫安娜，你呢？我叫菲菲，你是哪国人？我是泰国人。
การบ้านสำหรับวันนี้ คำสั่งให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นประโยคที่สอดคล้องกันนะคะ นี่คือการบ้านสำหรับคาบเรียนวันนี้ หวังว่าทุกคนจะทำการบ้านมาส่งเราซื้อกันนะคะ และอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ของบทเรียนที่แล้ว และทบทวนคำศัพท์ใหม่ที่เราเรียนกันไปวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมไปทำการบ้านที่เราซื้อให้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนไปแล้วทั้งคำศัพท์ ต่างๆ หรือว่าคำศัพท์ที่เราซื้อเพิ่งสอนไปในคาบนี้ อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้ใจเจี้ยน สวัสดีค่ะ